ประเทศกัมพูชา มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า ราชอาณาจักรกัมพูชา เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในส่วนใต้ของคาบสมุทรอินโดจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีพรมแดนทางทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย ทิศเหนือติดกับไทยและลาว ทิศตะวันออกและทิศใต้ติดกับประเทศเวียดนาม และทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับอ่าวไทยค่ะ กัมพูชามีประชากรกว่า สี่จุดแปด ล้านคน ทำให้กัมพูชามีประชากรมากที่สุดอยู่อันดับที่ หกสิบหก ของโลก ศาสนาประจำชาติคือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท มีผู้นับถือประมาณร้อยละ เก้าสิบห้า ของประเทศ มีชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่บ้าง ได้แก่ เวียดนาม ชาวจีน และชาวเขา เมืองหลวงคือเมืองพนมเปญ กัมพูชามีการปกครองประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ กัมพูชามีหัวหน้าคณะรัฐบาลคือสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบทางทิศเหนือและทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นภูเขา ประเทศกัมพูชามีลักษณะภูมิประเทศคล้ายชามหรืออ่าง เป็นแอ่งมีทะเลสาบและลุ่มน้ำโขงอันกว้างขวาง กัมพูชามีภูเขาล้อมรอบอยู่สามด้านได้แก่ ด้านตะวันออก มีแนวเทือกเขาอันนัมเป็นพรมแดนติดกับประเทศเวียดนาม ด้านเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือ มีเทือกเขาพนมดงรัก เป็นพรมแดนติดกับประเทศไทย ด้านใต้และตะวันตกเฉียงใต้ มีแนวเทือกเขาบรรทัดที่เป็นแนวพรมแดนกับประเทศไทย ภูมิอากาศของกัมพูชา มีอากาศแบบมรสุมแถบร้อน เป็นแบบร้อนชื้นแถบมรสุม ฤดูฝนเริ่มจากเดือนพฤษภาคม สิ้นสุดที่เดือนตุลาคม และฤดูแล้ง เริ่มจากเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนค่ะ ด้านเศรษฐกิจของกัมพูชา หนึ่ง การเกษตรกรรม บริเวณที่ราบภาคกลางรอบทะเลสาบเขมร ผลผลิตสำคัญคือ ข้าวเจ้า ยางพารา และพริกไทย สอง การประมง บริเวณรอบทะเลสาบเขมร เป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่สำคัญของกัมพูชา สาม การทำป่าไม้ บริเวณเขตภูเขาทางภาคเหนือ โดยล่องมาตามแม่น้ำโขง สี่ การทำเหมืองแร่ แต่การทำเหมืองแร่ในกัมพูชายังไม่สำคัญเท่าไหร่นัก สินค้าเกษตรกรรมคิดเป็นรายได้หลักของประเทศ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสาม ของ จี ดี พี มาจากข้าวและปศุสัตว์ การทำประมงและการทำป่าไม้คิดเป็นร้อยละห้าของ จี ดี พี สินค้าเกษตรที่ส่งออกได้แก่ข้าว ไม้ ยางพารา รองลงมาได้แก่ข้าวโพด ถั่วเหลือง สัตว์มีชีวิต ผลไม้ และปลาเป็นต้น สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ น้ำมันเชื้อเพลิง บุหรี่ ทองคำ วัสดุก่อสร้าง เครื่องจักร และเครื่องยนต์